ป๊า ป๊า ป๊าเป็นอะไร ป๊าโพนี่มาดูป๊าแล้วลูก เอาโยจะไปไหนอะลูก
ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วแม่
ทำไมอะนี่มันบ้านเราทำไมจะอยู่ไม่ได้
ก็บอกว่าอยู่ไม่ได้ไงแม่ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วปล่อยผม
พี่โย อย่าไปเลยนะป้าอาการหนักมากพี่โยเข้าไปดูป้าหน่อยนะ
ใครจะเป็นจะตายยังไงก็ช่างเขาสิแต่ถ้าแม่กับน้องไม่ปล่อยผมอ่ะผมนี่แหละที่จะตาย
ป๊าต้องการกำลังใจจากลูกนะลูก
ผมจะไปดูแลใครได้แม่ขนาดผมยังดูแลตัวเองไม่ได้เลยแล้วผมดูแลป้าได้ยังไงแม่ปล่อยผมปล่อยไป
แม่
โย มันเกิดอะไรขึ้นนะลูก มันอะไร
คือว่า พี่โยติดการพนันนะแม่ ครั้งที่แล้วอ่ะก็หลอกเอาเงินป้าไปเล่นการพนันจนหมดเลย
นั่นพี่โยพี่ชายแกนี่ มาทำอะไรที่มออ่ะ
เฮ้ย แบบนี้มันโกงกันนี่หว่า